สวัสดีค่ะ วันนี้ไปจะมาทำ ASMR ให้กับคุณแฟนนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า เขาจะชอบทริกเกอร์ไหนนะ ในระหว่างนี้ก็ ค่อยๆผ่อนคลายนะคะ โอเค Are you ready?
Yes.
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มจาก เป็นแปรงแต่งหน้าก่อนนะ เดี๋ยวไปจะเริ่มจากแปรงแต่งหน้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะค่อยๆปัดไปบริเวณหน้าผากก่อนเนาะ ต่อมาจะเป็นบริเวณจมูกนะคะ บริเวณแก้มนะ แล้วก็ตรงคอด้วยเนาะ ต่อไปไปจะใช้เป็นไม้นี้นะคะ ค่อยๆปัดไปบริเวณหน้า น่าจะฟินมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวไปเริ่มจากบริเวณหน้าผากก่อนนะคะ ไล่มาเป็นบริเวณจมูกบ้างเนาะ บริเวณแก้มนะคะ บริเวณคางนะ โอเคเรียบร้อยค่ะ ไปจะลองเป็นไม้อีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้จะนุ่มมากๆเลย เราจะค่อยๆปัดไปบริเวณใบหูเขานะคะ ต่อมาไปจะใช้เป็น ไม้ตัวนี้นะคะในการค่อยๆนวดบริเวณหนังศีรษะให้เขานะ โอเค เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปจะลองใช้ไม้ตัวนี้นะคะ ค่อยๆ ถูไปที่ผิวเขานะ อาจจะเป็นที่แขนละกันเนาะ โอเคค่ะ ต่อมาสุดท้ายนะคะ ไปว่าน่าจะเป็นทริกเกอร์โปรดหลายๆคน ไปจะค่อยๆใช้หวีนี้นะคะ ในการค่อยๆหวีไปที่ผมเขานะ โอเค เรียบร้อยค่ะ โอเค So what do you think about it?
I like it.
Which one is your favorite? Let me show you that we use this one. เดี๋ยวไปจะลองถามเขานะคะว่าเขาชอบอันไหนมากที่สุดเนาะ อันนี้เนาะ What is your most favorite? อ๋อโอเค สรุปเขาชอบวันนี้นะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นอันที่เขาชอบมากที่สุดนะคะ มาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะมาใช้แปรงนี้นะคะ ค่อยๆปัดไปบริเวณหน้าแล้วก็หูเขาเหมือนเดิมเนาะ I'm gonna use this one more time as you really like it.
โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ It's good. สำหรับวันนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะไว้หวังว่าทุกคนจะได้รับการผ่อนคลายไปด้วยเนาะ I think that you feel really relaxed too. Thank you so much for coming today. Okay, yeah, to my channel. <laughs> Okay ค่ะ Thank you so much. Bye bye. Good night.